สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด นำความเป็นสิริมงคล โชคดี ร่ำรวยเฮงเฮง สมความปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการ วันนี้นำ พระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ มาให้ทุกท่านได้ชมกัน และก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็น ในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับ เก็บสะสมบูชาติดตัว บูชาติดบ้านติดรถเป็นสิริมงคลโชคดี ท่านว่าไว้ แคล้วคลาดปลอดภัยมหานิยมมามากมาย อธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประการ ท่านว่าไว้มีเคล็ดลับ ในการอธิษฐานให้ตั้งนะโมสามจบ และอธิษฐานระลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ และอธิษฐานตามความปรารถนา จะสำเร็จได้แน่นอน ลืมนะครับถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับ ผงพุทธคุณรุ่นนี้ต้องเก็บเป็นสิริมงคลเลยนะครับ รายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด นะครับก็มานำมาให้ชมกันนะครับก็เป็นสิริมงคลกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท่านด้วยนะครับ หรือถ้าหลายท่านนะครับเกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับ พระที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับก็สามารถเขียนมาโทรมาไลน์มานะครับคุยกันได้เป็นประสบการณ์ดีๆผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ได้ฟังได้เป็นสิริมงคลต่อไปนะครับ ก็ขอบารมีพระผงพุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มครองทุกท่าน ให้โชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาและเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ และมีพระ ในรุ่นต่างๆในรุ่นอื่นๆ บิ๊กแอ๊ดก็จะมา นำให้ทุกท่านได้ชมกันในครั้งต่อไป นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับพูดผิดบ้าง อะไรบ้างก็ต้องขอโทษนะครับ วันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นที่พึ่งแก่อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลายผู้มีทุกข์เพื่อจะมาขอพรให้ท่านได้ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้สมเจตดังเจตจำนงหมายขอเราเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกรูปทุกพระนามทุกพระองค์ที่เสด็จมาแล้วโดยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จงรวมแผ่เมตตาจิตอธิษฐานลงสู่รูปเหมือนนี้